สวัสดีค่ะ วิดีโอนี้เราจะมาดูขั้นตอนการใช้งานในส่วนของเมนูร่างรายงาน และเมนูไฟล์สรุปการประชุมค่ะ เมื่อท่านได้มีการประชุมและปิดประชุมเรียบร้อยแล้ว ผู้จัดประชุมสามารถจัดทำรายงานการประชุม และอัปโหลดไฟล์เข้าไปในระบบ เพื่อให้ผู้เข้าร่วมประชุมได้มาตรวจสอบและรับรองการประชุมค่ะ หลังจากปิดประชุมแล้ว ผู้จัดประชุมหรือผู้ช่วยสามารถเข้ามาที่เมนูร่างรายงาน เพื่อดาวน์โหลดข้อมูลสรุปการประชุมทั้งหมดออกมาเป็นไฟล์ Word ค่ะ โดยไฟล์นี้จะรวบรวมข้อมูลจากทุกวาระที่ได้มีการดำเนินการประชุมจริง รวมถึงรายชื่อผู้เข้าร่วมประชุม และรายละเอียดการประชุมทั้งหมดค่ะ การดาวน์โหลดนะคะ ให้ท่านกดปุ่มดาวน์โหลดไฟล์ร่างรายงานค่ะ หลังจากนั้นระบบนะคะจะสร้างไฟล์ Word ขึ้นมาโดยอัตโนมัติค่ะ ไฟล์ที่ได้จากการดาวน์โหลดนะคะ ท่านสามารถนำไปจัดรูปแบบหรือปรับแก้ไขเนื้อหาเพิ่มเติมก่อนนำมาอัปโหลดในระบบค่ะ เมื่อท่านได้จัดทำรายงานการสรุปประชุมฉบับสมบูรณ์แล้ว สามารถอัปโหลดไฟล์ดังกล่าวเข้าสู่ระบบผ่านเมนูไฟล์สรุปการประชุมค่ะ วิธีการก็คือให้คลิกที่ปุ่มเพิ่มไฟล์สรุปการประชุมนะคะ และกดเลือกไฟล์ค่ะ เลือกไฟล์ที่ท่านต้องการได้เลยค่ะ เมื่อเลือกไฟล์แล้วนะคะ ท่านสามารถเพิ่มคำอธิบายสั้นๆ ได้ค่ะ อย่างเช่น ตั้งชื่อไฟล์นะคะว่าเป็นรายงานการประชุมค่ะ เมื่อเพิ่มเติมข้อมูลเรียบร้อยนะคะ ให้ท่านกดบันทึกค่ะ เมื่ออัปโหลดแล้วไฟล์รายงานจะอยู่ในระบบ และผู้เข้าร่วมประชุมจะสามารถเข้ามาอ่านรายงานฉบับนี้ได้ค่ะ หากท่านต้องการแก้ไข สามารถคลิกได้ที่แก้ไขค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้ท่านแก้ไขข้อมูลส่วนที่ท่านต้องการได้เลยค่ะ และเมื่อท่านแก้ไขข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้กดบันทึกค่ะ ระบบจะอัปเดตข้อมูลที่ท่านแก้ไขโดยอัตโนมัติค่ะ และหากท่านต้องการลบไฟล์สรุปการประชุม สามารถทำได้เช่นกันค่ะ โดยคลิก และกดลบค่ะ จากนั้นนะคะให้กดลบอีกครั้งค่ะ เมื่อลบแล้วนะคะ ข้อมูลที่ท่านเลือกลบจะถูกลบออกจากระบบโดยทันทีค่ะ